บัดนี้วันที่18มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่13ที่ข้าพเจ้านายสุวรรณจีร,รมกรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทนินบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจากกวาเลสุอัตราคาฉันตุเทวตาตัดธรรมมังมุนิราชสาสุนันตุสาคโมกตัง ตัเกกาเมจะรปเปคิริสิการตตาเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตาลวนาคาเนเคหวัตุมิเคเตภุมมาจายันตุเทวชะลธาลวิสเมยากะคันทัปปานาคา ติดทันตาสันติเกยังมุนีวัลวัจจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมัสสวนาการโออามปทันตาธรรมัสสวนาการโออามปทันตาธรรมัสสวนาการโออามปทันตาบทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทการาบพระรัตนตรัยอารหังสมมาสมุทโตปะคกวา พุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระวตาธรรมโมธรรมังนัมสามิสุปฏิปันโนพระวตสาวกสังโฆสังฆนมมมิบทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสามัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสามัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสามัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรคมนภปาถะ พูดทางสราณังคาชามิทำมังสราณังคาชามิสร้างคังสราณังคาชามิทุติยามปีพูดทางสราณังคาชามิทุติยามปีทำมังสราณังคาชามิทุติยามปีสร้างคังสราณังคาชามิตาติยามปีพูดทางสราณังคาชามิ ตาติยัมปิธรรมมัสราณังกัจจามิตาติยัมปิสังขังสราณังกัจจามิบทที่6บทสวดตัตจากริยาคาถานาติเมสราณังอัญยังพูโทเมสราณังวะนังเอเตนะสาจวะเจนะโสติเมวอนตุสาปตานาติเมสราณังอัญยังธรรมโมเมสราณังวะลัง เอเตนะสัเจวะเชนะโสติเมหุตุสาป,ปทานาติเมสรนังอัญญังสังโฆเมสารานังวะรังเอเตนะสาัจวะเชนะโสติเมหุตุสาป,ปทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณาสัมปันโนสุขตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษยานังพุทโภควาติบทที่8ธรรมานุสติสวค้าตัวภควตาธรรมโมสันติติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจจตัง เวทิตาโพวินยุหิติบทที่9าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสาวีจิปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาลิปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลา เอสาปะควะโตสาวะกะสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทากิเนยโยอัญเชริกะรณิโยอนุตรังปุญญาเกตังโลกัสสัตติบทที่สิบลัตนาสูตร ยานีทางภูตานิสัมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันติเขสสัพเพวภูตาสุมาณปวันตุอะโทปิสักกาจัสุนันตุภาสิตังตัตตาหิภูตานิสาเมตตสัพเพเมตังกาโลธมานุสิยาปชาญาทิวจารโตจะ หลันติเยปบริ่งตัมาหินเนรักคเทลักคาถาอาปาต a t a ยังกินชีวิตตังอิทวาหูรังวาลตะเคสุวายังรัตานังปณีิตังนัโนสามังอาทิตตทาคเตนะอิจามปิพุทธะระตานังปณีตังเอเตนะสาจเจนะสวัติโยนตู พยังวิราคังอาจมาตังปานีตังยะทักขชาตากยะมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธรรมเมนะตานังปานีตังเอเตนะศาสเจนะสุวัติหนตุยัมพุทธเศทุปัตตะปริวันนายีสุจริสมาทิมานันตาริ กัญญาหุสมาทินาเตนะสมุนาวิจติอิทัมปิมเมนะตะนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสวัสิหนตุเยปุคาลาอาธาสตังปัสสธาปัสสธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักิเนยะสุขตัสสาลั สาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิธรรมปีสังเครตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยปสุปะยุตามนัสสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมาสาสนมหิเตปติปัตาอมาตังวิไคหะลัตตามุทา นิพุตติพุนชมานาอิธรมปิสังเคระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุยาทินทะทีโรปทะวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกรรมปโยตทูปะมังสาปุลิสังวทามิโยอริยสัจจานิเอวะเอ อาิยสัจจานิอเวอเวจปัสติอิธรรมปีสังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสัจวัตเอเตนะสัจเจนะสุวัสติหนตุเยอาลิยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจปิเตโหติ สุศลปมมตาณเตภวันอาทามาทิยันติอิธัมปีสังเครัตัางปณีตังเอเตนะตาเจนะสุวัติหนตุสหาวัสสะทัสสนสัมปทธาญาตยสุธรรมาชิตาภวันติสกายาทิฏิวิจิกิจิกิตัญจะศีรัพะตังวาปิ ยะทัตติกินจิจตุหปาเยหิจวิปปมุตโตชะจาพิธานานิอภปโญกาตุงอิทัมปิสังเคระตัณงปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุกินยาปิโสกรรมังกโตกาโรติปาปกังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวะอภปโสตัสสะ ปกิจชาทายาอัพภพตตาทิธาปัทสักุตตาอิธรมปิสังเครตะนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติหนตุวนาปักคุมเพยธาภูสิตัดเคคิมหานมาเสปธทมิสมิงคิมเหปะทูปะมังธรรมมวลัง อาเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธรมปิพุทเถรตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุวโรวรลัญยุวะวะลโทวาละวาลาหะโรอนุตตะโลธรรมมะวัลังอเทสยิอิธรมปิพุทเทรตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ ขีรังล,ลงูละขีละขีนางปุราคังนวังนาทิสัมภวังวิรตัตตวิรตัตตจิตติยาติเกภาวะสวิงเตขีนาพีชาอวิลุนหิรันตานิพันติทีรายถทายมปฏิโปอิธรรมปีสังเครตนางปณีตงเอเตนะสัจเวัชเชนะจวัติโหตุญานิ ญาณีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายากุมภานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนามาสามะสวัสดิหนตุยญาญาณีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสตา เทวมนุษย์สปูชิตังทำมังนัมสามะสุวัติหนตุยานีทัภูตานีสมาคตานิภูมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาตถาคตังเทวมนุษย์สปูชิตังสังคังนัสสามะสุวัติหนตุ